เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้น เรียนดวงชะตา เราเรียนจริยธรรมไปแล้วใช่ไหมคะ มาสู่อีกเรื่องหนึ่งที่ในชีตไม่มี พี่โจอยากให้ทุกคนได้ดูวิดีโอ แล้วมันจะเข้าใจมากกว่าในการเขียนชีตเป็นสิ่งที่นักโหราศาสตร์ควรรู้เรื่องพ่อแม่ลูก ก่อนเรียนเรื่องสภาวะก่อนเกิดเลยนะคะ อันเนี้ยพี่โจทำการบ้านเพิ่มแล้วก็ได้มาแล้วแบบ คือชอบมากเลย มีความรู้สึกเลยว่าต้อง เราต้องพูดเรื่องนี้กันนะ ช่อง YouTube รายการวิทยุ ซึ่งเป็นทั้งพอดแคสต์ เป็นทั้งรายการวิทยุ แล้วก็จะมีถ่ายถ่ายกล้องอะค่ะ คนก็สามารถดูผ่านไลฟ์สดทาง YouTube ได้เหมือน ประหนึ่งรายการทีวีนะคะ คือของลุงเดฟแรมซี่ก็จะมีเพิ่มพิธีกรมากขึ้นอีกมากมายหลายอย่างเลย บางคนก็มาจากการเป็นนักสังคมสงเคราะห์ ส่วนคนนี้คุณจอห์นเดลานีเป็นด็อกเตอร์ค่ะ ด็อกเตอร์ทางจิตวิทยา เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย นะคะ เป็นนักเขียนด้วย ได้เข้ามาเสริมทีมของลุงเดฟแรมซี่โดยทำรายการของเขาเอง ซึ่งเกี่ยวกับการ ตอบปัญหาชีวิต ตอบปัญหาเรื่องของจิตใจ เพราะอย่างที่บอกเขาเชี่ยวชาญเรื่อง จิตวิทยา จิตบำบัดอย่างมากนะคะ อันเนี้ยที่พี่โจต้องเอามา เพราะว่าแบบ โอ้โห มันใช่สำหรับ คลาสเรียนของเราเลยอะเป็นเรื่องของคุณพ่อคนหนึ่ง คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าภรรยาเนี่ยโทรศัพท์มาก่อน แล้วก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไง คือแบบ สามีแบบ ซึมเศร้ามาก แล้ว แล้วเรากลัวเขามากเลยว่าเขาจะฆ่าตัวตาย ดอกเตอร์จอห์นเนี่ยก็ได้ ค่อยๆให้คำแนะนำรับฟังอย่างตั้งใจของคุณผู้หญิงคนนั้นเสร็จแล้วปั๊บ สามีโทรเข้ามาค่ะ คือคุณมาร์ค สามีโทรเข้ามาหาในรายการของลุงเดฟของดอกเตอร์จอห์น เราก็เลยได้มีโอกาสได้รับฟัง อีกด้านหนึ่งว่าทำไมสามีถึงได้เศร้าลงทุกวัน ห่างเหิน แล้วก็ สุ่มเสี่ยงกับการฆ่าตัวตายอย่างมาก โอ้โห พอ ทุกคนได้ฟังน้ำตาแตกค่ะ โอ้โห แบบใจสั่นแบบสงสารเขามาก คือคุณพ่อท่านนี้เนี่ย กับคุณผู้หญิงก็แม่นะ เออ แต่แม่เขาไม่ได้พูดถึงประเด็น ประเด็นว่าปัญหาของที่สามีซึมเศร้าขนาดเสี่ยงฆ่าตัวตายอะคืออะไร ปรากฏว่าลูกสาวค่ะ ลูกสาวเป็นวัยพรีทีน เริ่มเข้าสู่วัยรุ่น ก็มีเพื่อนรักเพื่อนสนิท ก็จะไปค้างบ้านเพื่อนสนิทตลอด แล้วก็ถูกพ่อของเพื่อนเนี่ย เริ่มต้นลวนลามก่อน เสร็จแล้วอนาจารเสร็จแล้วปั๊บก็ ละเมิดทางเพศ มาตั้งแต่ลูกของเขาเนี่ยลูกของคุณมาร์คอะอายุสิบเอ็ด สิบเอ็ดค่ะ ไม่ใช่ว่าลูกสาวของคุณมาร์คอายุสิบหก สิบเจ็ดแล้วแบบเออเด็กมันยั่วหลวมตัวไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เด็กสิบเอ็ดค่ะมาตลอดสองปีเต็ม พอคุณมาร์คได้รู้แล้วแบบ มันมันคือความโกรธอะ มันเป็นมันเนี่ย I am so full of hate towards my daughter's abuser เนี่ยแบบ แทบแล้วก็คุณมาร์คก็สารภาพว่าผมอยากจะฆ่ามันให้ตายอ่ะทุกวันผมคิดทุกวันว่าผมจะฆ่ามันผมจะฆ่ามันผมจะฆ่ามันดีไหม แล้วที่เลวร้ายที่สุดคือยิ่งฟังยิ่งแบบน้ำตาแตกเนี่ยคือมันไม่ใช่ไอ้พ่อคนนั้นเนี่ย พ่อของเพื่อนลูกเนี่ยไม่ใช่แค่ แค่ใช้เวลาหลายปีอ่ะเขาเรียกว่า grooming grooming คือเหมือนกับแบบ เหมือนค่อยๆล้างสมองแล้วก็เตรียมการไก่อ่อนเนี่ยให้เป็นเหยื่อทางเพศอ่ะใช้เวลาหลายปีในการ grooming แล้วในท้ายที่สุดก็ข่มขืนสำเร็จไม่พออีนี่ ส่งรูปไปให้เพื่อนๆดู แล้วไอ้เพื่อนผู้ชายวัยกลางคนเหมือนกับไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ตัว abuser คนเนี้ยก็ได้เข้ามาในโซเชียล ส่ง message มาล่วงละเมิดลูกสาวเขาต่างๆนะคือความทุกข์ของคนเป็นพ่ออ่ะแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาจะฆ่าไอ้นี่ให้ตายอ่ะ ปรากฏว่าคุณจรบอกว่า ถ้าคุณทำคุณไปฆ่าคนนั้นให้ตาย ลูกคุณจะอยู่ยังไงให้นึกดู ลูกคุณจะสูญเสียพ่อ ไปด้วย แต่ด็อกเตอร์จอห์นพูดประเด็นหนึ่งดีมากเลยแบบดีมากเลยพี่ฟังแล้วโอ้ถ้าพี่เป็นพ่อคุณม้าพี่คงแบบเหมือนหลุดจากความทุกข์ทรมานอันแสนสาหัสที่ตัวเองปกป้องลูกไม่ได้ ด็อกเตอร์จอห์นบอกว่าคุณรู้ตัวไหมการที่คุณทนทุกข์ทรมานน่ะ กับการที่ลูกคุณต้องถูกทำร้ายอย่างเจ็บปวดเนี่ย คุณได้แสดงให้ลูกเห็นว่า เขาอ่ะมีมีความหมายและมีความสำคัญกับคุณอย่างถึงที่สุด คุณพร้อมจะเสี่ยงทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตตนเอง เพื่อที่จะปกป้องลูกลูกคุณรู้ลูกคุณเข้าใจนะ คุณได้ทำให้ลูกเห็นว่าเขามีค่า เพราะฉะนั้นในวันนี้แทนที่คุณจะไปฆ่า ไอ้ abuser คนนั้นน่ะคุณเข้าไป ใกล้ชิดกับลูกอีกครั้งหนึ่งอย่าไปเมินห่างลูกเพราะความรู้สึกผิดเลยคุณเข้าไปหาลูกบอกเลยว่าพ่อรับรู้ความเจ็บปวดของลูกทุกอย่างพ่อจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยเหลือให้ลูกได้แบบกลับมา มีสภาวะจิตใจอะที่เข้มแข็งแข็งแรงอีกครั้งพ่อจะอยู่เคียงข้างลูกตลอดบอกลูกแบบนี้ทำให้ลูกรู้ทำให้ลูกเข้าใจนะ คุณยังมีเวลาครับ โอ้ยแบบโอ้มันใช่เลยคำตอบของดรจอนะ แล้วคอมเมนต์ข้างล่างเนี่ยที่พี่โจต้องเอาเรื่องนี้มาบอกกับทุกท่านเนี่ยที่นอกเหนือจากดวงชะตาแล้วเราจะเป็นนักอ่านชะตาของลูกที่แบบ ยอดเยี่ยมอย่างมากลึกซึ้งอย่างมากเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณอย่างมากและเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาธรรมมาก คือตรงนี้ค่ะดูคอมเมนต์นะคะ เนี่ย Silver Arrow Taro เขาบอกว่า I think a lot of daughters who experience abuse would love to have a dad that cared this much and was this angry คือแบบคิดดูลูกสาวอีกมากมายหลายชีวิตในโลกใบนี้ที่แบบได้พบเจอประสบการณ์ถูกถูกข่มเหงรังแก คงจะดีใจมากเลยที่มีพ่อที่แบบรักรักลูกอะรักเขาอะแบบนี้จนกระทั่งถึงได้แบบถึงโกรธจนแบบแทบจะทำลายชีวิตตัวเองได้ขนาดนี้ It feels actually really really good to hear that for a lot of us who were ignored, dismissed or had a passive or complicit parent เพราะว่าพวกเราจำนวนมากเลยอะไม่ไม่มีพ่อแบบคุณมาร์ค เรามีแต่ผู้ปกครองที่ไม่ไม่สนใจจะฟังเรา คือปัดทิ้งอะไม่เชื่อไม่เชื่อคำที่เราบอกว่าเราถูกถูก abuse อะ หรือไม่ก็คือไม่ไม่ยอมอะ ไม่ทำอะไรเลยยอมอะ ต่อมาคุณเมลานี่บอกว่า this made me cry โอ้ฉันดูฉันร้องไห้เลย My heart cries out for the caller's daughter โอ้แบบหัวใจฉันแบบน้ำตาไหลอ่ะให้กับ เนี่ยลูกสาวอ่ะ She is blessed to have a father that loves her so much เธอช่างมีบุญเหลือเกินที่มีพ่อที่รักเธอมากขนาดนี้ When I was a little girl I too was molested ตอนฉันเป็นเด็กผู้หญิง เล็กๆฉันถูกทำอนาจารเช่นเดียวกัน and my parents did nothing really พ่อแม่ไม่ทำอะไรเลย and my mother actually put part of the blame on me แถมแม่ยังชี้นิ้ว กล่าวโทษอะเด็กเล็กๆก็เด็กผู้หญิงเล็กๆ little girl อะ แม่ดันชี้นิ้วกล่าวโทษเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆลูกสาวตัวเล็กๆของตัวเองว่า แกมันผิด I think my mother's comment and my father's indifference have hurt me more throughout life than the molestation น้องเมลานี่บอกว่า น้องเชื่อว่าคิดว่าแม่ คำพูดตำหนิกล่าวโทษชี้นิ้วของแม่แล้วก็ความไม่แบบไม่ทำอะไรเลยไม่สนใจอะไรเลยของพ่อทำร้ายน้องอ่ะ ตลอดมาทั้งชีวิตมากกว่าไอ้การถูกอนาจารซะอีก เนี่ยค่ะฟังไว้นะคะนักเรียนโหราศาสตร์ลูกน้อยทุกคนฟังไว้นะคะ จูลี่เบลบอกว่า pursuing this through the law and supporting your daughter has the potential to heal your daughter เออนี่ใช่เลยพูดตรงกับดรจอห์นการที่แบบเราพยายามให้กฎหมายอะพยายามตามติดให้กฎหมายเล่นงานไอ้ abuser คนนี้แล้วก็สนับสนุนหนุนใจลูกสาว ให้ได้รับโอกาสเยียวยาบาดแผลอันนี้มันช่วยได้เยอะกว่านะ My parents did the best they could but ultimately chose the friendship over taking action ก็คือตอนเขายังเป็นเด็กเล็กๆเขาถูกทำอนาจารโดยเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นเพื่อนของครอบครัว แต่พ่อแม่ของน้องจูลี่เนี่ย กลับ คือก็พยายามช่วยลูกแต่เหมือนกับว่าท้ายที่สุดเลือกเอาเพื่อนอะ มากกว่าที่จะเหมือนลงมือแจ้งความหรือเอาผิดทางกฎหมายอะ ซึ่งมันทำให้ทั้งชีวิตเนี่ยแบบกลายเป็นบาดแผลทางใจที่ต้องรักษาไปแบบอีกหกสิบปีให้หลัง น้องเมนูซูล่าบอกว่า she needs to know how protective you feel about her regarding this ก็คือลูกค่ะต้องรู้นะว่าว่าคุณพ่อคุณพ่อมาร์คลูกสาวคุณต้องรู้นะว่าคุณปกป้องลูกขนาดไหน คุณรู้สึกแบบ แบบอยากจะคุ้มครองลูกมากแค่ไหนนะ You don't need to do it a lot คุณไม่จำเป็นต้องทำเยอะเลย just a couple of times but she needs to hear it ก็คือบอกลูกอะบอกบอกลูกเลยว่าพ่อเนี่ย พ่อทนไม่ได้ที่ไอ้ผู้ชายคนนี้ทำกับลูก แล้วพ่อจะไฟอะ ทุกอย่างลูกจำเป็นต้องรู้นะ ไม่ต้องบอกเยอะบอกสองสามครั้งพอ แต่ว่าลูกจำเป็นต้องได้ยิน แค่ได้ยินมันก็ healing อ่ะเป็นการเยียวยาสำหรับลูกมากแล้วว่าคุณเนี่ยคือ protector อ่ะ แล้วคุณก็แบบ enraged อ่ะ แบบ เดือดดาลมากแค่ไหน ที่มีคนคนหนึ่งมาทำร้ายลูกเราอ่ะ บาบาร่าบอกว่า awesome to hear my father was my molester โอ้โห นี่พี่ โห พี่อ่านแล้วพี่ใจสลาย คนที่แบบ อนาจารเขาคือพ่อแท้ๆ แต่แม่กลับปกป้องพ่อมาทั้งชีวิตในวันนี้คุณบาบาร่าอายุ หกสิบห้า แล้วก็กลับไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติมาตลอดชีวิต คิดดู หกสิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอถึงแบบเคารพนับถือหัวใจของพ่อผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งโคตรรักลูกสาวคนนี้เลยนะคะ เนี่ยบาดแผลทางกายมองเห็นได้บาดแผลทางใจมองไม่เห็นแต่ทำลายชีวิตเราได้มากกว่าและยาวนานกว่าเจ็บปวดกว่าบาดแผลทางกายเยอะค่ะ เคทลินโบรซาบอกว่าเนี่ย เธอถูกเหมือนทำร้าย ทางเพศถูกข่มขืนชำเราโดยเหมือนกับเป็นครูหรือเป็นโค้ชสอนพวกวัยรุ่นน่ะนะคะ I was in an abusive home with mental and emotional abuse ก็คืออยู่ในบ้านที่แบบถูกทำร้าย ทั้งทางใจทางความคิดทางอารมณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเคทลินน่ะก็เลยเป็นเป้าง่ายมากเลยสำหรับพวก predator พวกนักล่าเด็กอ่ะสามารถดูได้เลยว่าอันเนี้ยเหยื่อมาแน่เป็น prey เป็นเหยื่อเรามาแน่นอนเพราะมาจากครอบครัวที่ที่มีปัญหา เด็กที่มาจากครอบครัวมีปัญหาเนี่ยจะ wanted so badly for someone to rescue me ก็คือเหมือนกับแบบโหยหาคนมา rescue อะกอบกู้ชีวิตอะ แล้วพอคุณเคทลินเนี่ยถูกชำเราถูกข่มขืนกระทำชำเรา พอไปบอกใครอะหลายปีก็ไม่มีใครเชื่อโดนด่าว่าเป็น เด็กขี้โกหก เพราะว่าไอ้คนที่ชำเราโอ้เขาเป็นคนดีนะเขาช่วยเหลือพวกวัยรุ่นนะที่บ้านแตกนะคุณน่ะแบบเออไปแบบไปกล่าวหาเขาได้ยังไงบลาบลาบลา ตอนเนี้ยทั้งผู้ชายคนนี้กับภรรยาตายไปนานแล้วแต่เนี่ยคุณเคทลินได้ไปที่ high school reunion ก็คือมีการเอ่อเลี้ยงเลี้ยงรุ่นก็ยังอุตส่าห์มีเพื่อนนักเรียนร่วมชั้นสมัยนั้นน่ะเดินมาถามว่าเฮ้ย ฉันโกหกทำไม แล้วฉันก็ตอบเขาว่าไม่ได้โกหกมันเรื่องจริงแล้วก็หันหลังเดินจากมาเลย เพราะฉะนั้นนี่คือ สิ่งที่พี่โจเนี่ยอยากจะยกตัวอย่างขึ้นมาเป็นตัวอย่างว่าในฐานะพ่อแม่เราช่วยลูกเขาได้อย่างไร ตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้เลย เอาล่ะเรามาเข้าใจระบบ Pre-Birth Planning ที่เลือกมาแล้วก่อนเกิดกันนะคะในหัวข้อ ห้าจุดสอง ค่ะ